โอเค หายใจเข้าลึกๆ กลั้นหายใจ 3 2 1 หายใจออกทางปากยาวๆว้ายถูก3ตัวตรง
เห็นคุณกำลังเดินเข้าไปในสวนดอกไม้ สวนดอกไม้ที่สวยงาม
เราอยากรู้สึกว่า เธออยู่เป็นเพื่อนฉันมาฉันจะดูแลเธอให้ดีที่สุดมากกว่านี้มันรู้สึกอย่างนั้นค่ะประมาณ
ของคนได้เร็วมาก เรียกว่าเป็นเครื่องมือแฮกอารมณ์เลยโยคะหัวเราะเป็นหนึ่งใน 6 เสาหลักของการแพทย์ไลฟ์สไตล์หรือ lifestyle medicine
โฮฮ่าฮ่าฮ่าโฮโฮฮ่าฮ่าฮ่าโฮโฮฮ่าฮ่าฮ่าโฮโฮฮ่าฮ่า ไอ้ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งหนึ่งสองสาม
ขันน้ำมนต์มาครับ เอ อ่ะกวนน้ำมนต์ก่อน เอ อ่ะสะบัดน้ำมนต์ สะบัดใส่เพื่อนสะบัดใส่เพื่อน
3 2 1 ปล่อยออกทางปาก ให้เรามีความสุขแบบง่ายๆค่ะก็แค่เสียงหัวเราะแต่ต้องหัวเราะแบบมีกระบวนการนะคะ โยคะหัวเราะค่ะ คือคำตอบของทุกๆคนที่จะทำให้เรามีจิตใจที่เบิกบานจิตใจที่เบิกบานก็จะนำพาไปให้เราได้พบกับความสำเร็จทุกๆอย่างในชีวิตที่เราต้องการค่ะและพี่ปูนะคะ คอร์ส basic สบายมากค่ะ
Vibration จากตัวเองนะคะแล้วก็เป็น sound frequency เดียวกับความถี่โลกด้วย นะโดยที่ไม่ต้องมีพึ่งอะไรเลยนะคะอย่างพวกเราเป็นครูเป็นโค้ชเราก็จ่ายตังค์มาเรียนหน่อยเป็นค่าวิชาครูใช่ไหมคะเพราะเราไปหากินได้เราไปประกอบอาชีพได้เยอะกว่านี้เยอะกว่าที่จ่ายครูเก๋แน่นอนนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถเอาไปถ่ายทอดต่อได้
ดีใจมากๆที่ได้มาเรียนในคอร์สนี้เหมือนกับได้ครบตามที่เราตามหาจบอยู่ที่โยคะหัวเราะค่ะมีทั้งได้หัวเราะนะคะแล้วก็ร้องเล่นเต้นหัวเราะอะค่ะเราได้ครบแล้วก็สิ่งที่ตามหาก็คืออยากให้สุขภาพอยู่ในคอร์สเดียวกันอยากให้จิตวิญญาณอยู่ในคอร์สเดียวกัน exercise แสดงออกอยู่ในคอร์สเดียวกันและที่นี่ก็คือครบจบที่โยคะหัวเราะค่ะ
คิดว่าน่าจะทำได้ดีแล้วก็ ไปต่อได้อะค่ะ
เกินกว่าที่คิดไว้มากๆนะคะ แล้วก็วิชาทองคำแล้วก็อะไรอีกหลายอย่างที่ครูเก๋ให้มาเนี่ย มันเกินคาดจริงๆค่ะครูเก๋บอกได้เลยค่ะว่าอยากจะขอบคุณจริงๆว่าตั้งแต่ไปเรียนหลายๆคลาสนะคะ คลาสนี้เป็นคลาสที่ Amazing แล้วก็พิเศษมากๆ
กุ้มความเครียดของเราอะออกไป มันค่อยๆออกไป มันก็รู้สึกดีขึ้น จิตใจมันดีขึ้น เหมือนว่าเราไม่ต้องมีตัวตนละ เวลาหัวเราะอะหัวเราะให้มันสุดๆไปเลย แล้วเราก็รู้สึกมันดีนะแล้วแบบเนี้ย ถ้าไปหัวเราะที่อื่นแบบนี้เขาคงบ้าละบ้าขนาดนี้ก็แบบเต็มที่เลย
ได้มีโอกาสได้มาเรียนหลักสูตรนี้นะครับ พอได้เจอโฆษณาของหลักสูตรนี้ก็รีบติดต่อแล้วก็ รีบลงเรียนเนาะพอได้มาเรียนนะครับ สิ่งที่ประทับใจก็คือว่าในหลักสูตรนี้ครับ อันแรกเลยก็คือเรื่องของการจัดออกแบบหลักสูตรการสอนเนาะสอนทั้งในพื้นฐานเนาะแล้วเราก็สามารถติดตามแล้วก็มีการฝึกฝนได้ มีการเรียนรู้ผ่านออนไลน์นะให้เรามีบทเรียนให้เรามาเรียนล่วงหน้านะครับทำให้เราสามารถที่จะฝึกฝนแล้วก็ทำให้องค์ความรู้ของเราเนี่ยต่อยอดอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ได้มาพบกับเพื่อนๆจริงๆใน 2 วันนี้นะครับทำให้เราได้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ต่างๆ ต่อยอดไป แล้วหลังจากนี้นะครับด้วยระบบการเรียนการสอนก็ยังมีระบบเขาเรียกสนับสนุนนะครับทำให้พวกเราอยู่กันเป็นชุมชน เพื่อที่จะต่อยอดองค์ความรู้ของเราไปสู่ชาวโลกนะครับ ที่ต้องการความสุขด้วยเสียงหัวเราะของตัวเอง ดังนั้นครับไม่ว่าทุกท่านนะครับที่ฟังอยู่ตรงนี้นะครับ จะหายใจอยู่ตรงไหนของจักรวาลนี้นะครับ ถ้าคุณอยากจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยเสียงหัวเราะของตัวเอง มาเรียนรู้ศาสตร์โยคะหัวเราะกันนะครับ
หนึ่ง
อารมณ์ดีขึ้นอย่างชัดเจนและที่สำคัญเราได้รับการส่งต่อจากผู้ที่เป็น master โดยตรงทำให้เราเข้าใจถึงว่าโยคะหัวเราะมีดีอะไร มีดีกว่าที่เราคิดเยอะค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ามีดีอะไร ลองมาเรียนกับตุลนะคะ จะทราบว่ามันคุ้มมากๆค่ะ
วิชาดีๆ ขึ้นมาให้เราได้เรียน ไม่เสียใจเลยค่ะที่ตัดสินใจมาเรียน
เป็นสิ่งที่เราคิดว่า สามารถได้ไปใช้ ในอาชีพที่เรากลับว่า เราต้องกลับมาทำเราต้องกลับมายืนให้ได้ด้วยตัวของเราเอง เป็นความสุขอย่างหนึ่งที่ วันนี้ปลื้มใจมากที่การตัดสินใจอันเนี้ยตัดสินใจได้ถูกต้อง
ตามหาความเป็นปัจจุบัน ตามหามานานมากเลยอะชาทองคำเลยนะคะที่เกรซรู้สึกว่า อันนี้แหละมันใช่เลยที่เราไม่ต้องพกอุปกรณ์ใด ๆ เพราะ เรามีของวิเศษ สิ่งเนี้ยอยู่ในตัวของเราอยู่แล้ว
พวกเราทุกคนที่ได้มาเรียนตอนเนี้ยได้ไปขยายและต่อยอด